ต่อไปเป็นพยากรณ์อากาศค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยารายงานลักษณะอากาศทั่วไปพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้นโดยมีอากาศร้อนในตอนกลางวันเว้นแต่ภาคเหนือตอนบนยังคงมีอากาศเย็นในช่วงเช้าและกลางคืนกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาในบางพื้นที่ขอให้ประชาชนระวังอันตรายในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกหนาไว้ด้วย อันหนึ่งบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศจีนตอนกลางแล้วคาดว่าจะแผ่เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนในช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบ มีนาคมนี้ในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนลักษณะเช่นนี้จะทำให้มีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงในระยะแรกหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงโดยเริ่มจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนส่วนภาคอื่นๆจะได้รับผลกระทบในระยะเวลาต่อไปขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาดังกล่าวไว้ด้วย ลักษณะสำคัญทางอุตุนิยมวิทยาบริเวณความกดอากาศสูงกำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนในตอนกลางวันในขณะที่มีลมตะวันตกในระดับบนจากประเทศเมียนมาเคลื่อนเข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนบนทำให้ภาคเหนือยังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาบางพื้นที่ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังอ่อนที่พัดปกคลุมอ่าวไทยตอนล่างและภาคใต้ทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปมีกำลังอ่อนลง พยากรณ์อากาศตั้งแต่เช้าวันนี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ภาคเหนืออากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาในบางพื้นที่โดยมีอากาศร้อนในตอนกลางวันบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและมีอากาศร้อนในตอนกลางวันบริเวณยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคกลางมีเมฆบางส่วนกับมีอากาศร้อนในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรห่างฝั่งมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆบางส่วนกับมีอากาศร้อนในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือวันนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา สิบนาฬิกาสิบแปดนาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลางหนึ่งเมตรสามสิบสองเซนติเมตร น้ำลงเต็มที่เวลา สี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลางห้าสิบหกเซนติเมตรและเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีต่ำกว่าระดับทะเลปานกลางสามสิบเซนติเมตร วันนี้ที่ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีกรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที